คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดโครงการการประชุมเชิงวิชาการ ทางบริหารธุรกิจระดับชาติครั้งที่ 4 ระหว่างวันที่ 2-3 กรกฎาคม 2558 ณ โรงแรมดิเอ็มเพรส จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสนับสนุนนโยบายมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ในการก้าวสู่การเป็นสถาบันการศึกษาด้านงานวิจัยทางธุรกิจและการเกษตร สอดคล้องกับยุทธศาสตร์แม่โจ้ Go Eco และเป็นเวทีให้กับนิสิตนักศึกษา และผู้สนใจทั่วไป
ชนและรวบรวมผลงานวิจัยกระจายรายงานเชิงวิชาการ
ได้มีโอกาสเผยแพร่องค์ความรู้สู่สาธารณชน
หรือต้องขอสแกนขยะคือทองคำค่ะแล้วก็ท่านยังเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทวงไทย
เกิดการแลกเปลี่ยน เกิดการเรียนรู้ เป็นพื้นฐานในการพัฒนาความสัมพันธ์ทางวิชาการระหว่างกันอย่างยั่งยืนในอนาคต ในการนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จำเนียร ยศราช อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีดร.ปิยวรรณ สิริประเสริฐศิลป์ คณบดีคณะบริหารธุรกิจกล่าวรายงาน
ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติแก่ทางคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะตลอดจนท่านอธิการบดีนะคะแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติแสดงให้เห็นว่าทางคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะรางวัลแรกนะคะโดยคุณวุฒิวัฒน์ลีลารุ่งโรจน์นะคะเป็นรางวัล Best Paper นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนักวิจัยดีเด่นทั้งสองท่านรางวัล Best
กิจกรรมภายในงานได้แบ่งออกเป็น2ส่วนได้แก่
เป็นว่า
การบรรยายพิเศษในหัวข้อ
ผมจริงๆผมไม่ใช่นักวิชาการแล้วก็หมดแล้วแล้วพรุ่งนี้ก็รีบไปดูจอตื่นขึ้นแล้วก็
ขยะ บทเรียนสร้างโลกสวยต้นแบบธุรกิจหมื่นล้าน
หาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
โดยดร.สมไทยวงษ์เจริญ
อย่างนี้ นะครับ
ประธานกรรมการบริษัทวงพาณิชย์จำกัด
แต่เงินเราไม่เหลือเก็บที่จะฝากธนาคารจะสร้างสมความยั่งยืนชีวิต
เจ้าของสโลแกนขยะคือทองคำ และกิจกรรมการนำเสนอผลงานทางวิชาการ โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มย่อยได้แก่ กลุ่มการตลาด กลุ่มการจัดการ และกลุ่มประกันภัย การประชุมวิชาการในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากเครือข่ายมหาวิทยาลัยต่างๆจากทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก